สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเอนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อขาวแฟชั่นอก สี่สิบ บวกให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube นะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะ มีน้องๆทีมงานรอรับสายพี่ๆอยู่นะ ราคาตัวละ หกสิบเก้า บาท สามตัว สองร้อยเจ็ด บาท หนูส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบ ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบ นะ ที่คอเสื้อแต่งเป็น อ่าเม็ดไข่มุกสีขาวทั่วทั้งคอเลยพี่ๆ แล้วตัวนี้คือดูใหม่ดูหรูมาก ใส่กับกระโปรงกางเกงคือสวยเลยนี่ ใส่ออกมาแล้วคือแบบดูลูกคุณหนูสุดๆไปเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบ นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบ ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบ เรียกเนื้อผ้าไม่ถูกแต่เป็นผ้าเบาๆบางๆใส่สบายๆ กระดุมด้านหน้าเป็นกระดุมแต่งนะ เป็นคอปก แล้วเนื้อผ้าเขาคือดีมากเลยนะ พี่ๆดูเนื้อผ้าใกล้ๆ อ่า ชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักมาได้เลยนะคะ ทักไม่เป็นรีบโทรเลยค่ะ เพราะว่าสินค้ามีอย่างละหนึ่งตัว ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ งานด้านหน้า detail แต่งที่คอเป็นเชือกผูกโบเก๋ๆอ่านี่ เนี่ยพี่ๆแล้วคือผ้าสวยผ้าดีผ้าแบบใส่สบายๆไปเลยอ่ะตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบ ค่ะ คอกลมตัวนี้อกได้ สี่สิบ ที่แขนแต่งเป็นระบายระบายระบายแบบนี้เลยนี่ สองข้างเลยนะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ย ตัวนี้แบบเน้นเซ็กซี่เซ็กซี่ใส่เป็นเสื้อกล้ามใส่เป็นเกาะอกด้านในก็ได้ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ ใส่แบบเก๋ๆเท่ๆคลุมๆแบบนี้ โอ้โหใส่กับกระโปรงก็คือสวยไม่ไหวเลยนะอกได้ สี่สิบสี่ นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ อกได้ สี่สิบสอง กระดุมผ่าหน้า ที่แขน เป็น detail การพับเสื้อแบบเก๋ๆแบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะพี่ๆเนี่ยสวยมากเลยแล้วเสื้อขาวอ่ะใส่แบบเออใส่ได้ทุกวันเนาะเพราะว่า มันสวยจริงๆนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้ สี่สิบ ค่ะอกได้ สี่สิบ ที่แขนแต่งเป็นผูก เนี่ย อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยนะพี่ๆโชว์แขนเราด้วยอ่ะเอออกได้ สี่สิบ นะคะตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้ สี่สิบ ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบ นะ โอ้โห ที่คอแต่งเป็นแบบ ลูกไม้ฉลุฉลุเลย กระดุมผ่าหน้าใช้งานได้จริง ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบอุ้ยเป็นผ้าเบาๆบางๆใส่สบายๆ กระดุมผ่าหน้าใช้งานได้จริงนะคะ ด้านหน้าด้านหลังของเสื้อค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ อุ๊ย น้องดอกไม้ที่คอแต่งแบบ แบบโอ้ยน่ารักน่ารักเนาะดูแขนเสื้อดิพี่พี่เขาน่ารักมากเลย ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดนะคะ อกได้สี่สิบแปดเลยนะพี่พี่ท่านไหนที่อกใหญ่ไซส์ใหญ่อะถามเข้ามาเยอะมากเลยนะ นานๆจะมีเข้ามาทีนะพี่พี่รีบๆมารับไปนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อกได้สี่สิบสองตัวนี้คล้ายๆผ้าฝ้ายเลยพี่ๆกระดุมผ่าหน้า เชิ้ตกระดุมผ่าหน้าตัวนี้คล้ายๆผ้าฝ้ายเลยพี่ๆดูเนื้อผ้าไกลๆเนี่ย คล้ายๆผ้าฝ้ายเลยนะ แล้วคือเนื้อผ้าเขาเนื้อสัมผัสดีมาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าอ่า อย่าสับสนนะมีหลายตัว เป็นสีขาวพื้นๆไม่มีลวดลายเลยนะพี่ๆตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดนะ โห แต่งเป็นงานสกรีนด้านหน้า ด้านหลังสกรีนนิดนึงที่อ่าตรงคอ เออ ดูดิพี่ๆสวยมาก อกได้สี่สิบแปดเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ด้านหน้าดูแบบ เรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง ด้านหลังโชว์แผ่นหลังไปเลยค่ะ นี่โชว์ช่วงกลางหลังของเราไปเลย เนี่ย สวยนะ แล้วเนื้อผ้าคือแบบลื่นๆเย็นๆน่ะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบนะ ที่อกด้านซ้ายเป็นงานปัก ด้านหลัง พี่ๆซื้อไปฝากลูกฝากหลานก็ได้ หรือจะซื้อไปใส่เองซื้อไปเป็นของฝากของขวัญก็ได้นะพี่ๆ ราคาแค่หกสิบเก้าบาท สามตัวสองร้อยเจ็ดบาทหนูส่งให้ฟรีด้วย อืม เปลี่ยนทุกวันไปเลยอะหกสิบเก้า เสื้อขาวใหม่มือหนึ่งอะสองร้อยสามร้อยเออ ถ้าเป็นงานแบรนด์ก็งานแบรนด์ก็แพงหน่อยเนาะสี่ร้อยห้าร้อยอะตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ กระดุมผ่าหน้ากระเป๋าด้านซ้ายใช้งานได้จริงนะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวพื้นๆเลย ไม่มีลวดลายเลยอุ้ยแล้วแบบ โหขาวผู้ดีมากขาวโอโมสุดๆ ตัวต่อไปอุ้ย ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดเลยค่ะพี่ๆ กระเป๋าฉลับข้างเก๋ๆเท่ๆไปเลยอ่า ตัดกับสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลพาสเทล สวยมากพี่ๆงานจริงคือสวยมากดูดีด้านหน้าด้านหลังนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ กระดุม อ๋อ น้องมีกระดุม กระดุมผ่าหน้า แต่ว่ามีแบบซ่อนแบบนี้ อ่า เขามีซ่อนไว้ด้านในเนาะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป โอ้ ขอโทษ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ย เน้นเซ็กซี่เบาๆ ใส่แบบตัวนี้ด้านในแล้วก็ลูกไม้ฉลุเมื่อกี้ด้านนอกก็ได้นะพี่ๆ สวยเหมือนกัน ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะเนี่ย ใส่แบบสบายๆ ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปแบบเดินห้างก็ได้นะพี่ๆนี่ แล้วคือตามเทรนด์สุดๆเลยอะเนื้อผ้าเขาคือดีมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะ ที่อกด้านซ้ายเป็นกระเป๋า แล้วมีคำว่าอะไร อ่ะ นี่แหละ <laughs> เนี่ยเขาจับได้นะพี่ๆเขานุนๆขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกเป็นงานแบบประมาณไหนนุบอกไม่ถูกเลย แขนอยู่ไหน อ๋อ แขนอยู่นี่น้องเป็นแบบแขนกูด โอ้โห หนูก็หาแขนตั้งนาน น่ารักไม่ไหวอ่ะ เออ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหก ตัวนี้ออกเป็นสีขาวครีมนะพี่ๆ ตัวนี้ออกเป็นสีขาวครีม ดูลวดลาย แล้วดูเนื้อผ้า เนี่ย ถ้าซื้อใหม่มือหนึ่ง โอ้โห ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยห้าร้อยแน่นอนพี่ๆ จริงๆ อ่ะ ดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลัง ลวดลายแบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ เป็นงานปัก อุ๊ย งานปัก สวยมาก แล้วคุมก้นเลยนะ ตัวนี้ใส่แล้วคุมก้นเลยนะพี่ๆ เป็นกระดุมผ่าหน้า ด้านหลังก็ปักเท่ๆแบบนี้ เนี่ย เออ พี่ๆชอบตัวนี้แคปภาพทักมาได้เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ คอกลมกระดุมผ่าหน้า มีกระเป๋าไหม ไม่มีกระเป๋าเป็นกระเป๋าแต่งนะคะ <laughs> ตัวนี้เป็นกระเป๋าแต่งนะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสอง อุ้ย ออกมาแบบเท่ๆ ใส่แบบเหมือนมีผ้าอะไรผูกไว้ด้านหลัง แล้วก็มีแบบห้อยๆลงมาแบบนี้ ด้านหลังเป็นกระดุมนะคะ ด้านหลังที่คอตรงนี้เป็นกระดุมนะ นี่เห็นไหม กระดุมสามเม็ดนะ พี่ๆใช้งานได้จริง ตัวนี้ออกเป็นสีขาวครีมนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ออกเหมือนแบบเสื้อไหมพรม อ๋อ สีขาวครีมตัวนี้ออกเป็นแบบมันเสื้อไหมพรมนะ มีแขนนิดนึง ดูสิ อุ้ยผ้าคือดีมากเลยตัวนี้ จับแล้วแบบนุ่มมือมาก ด้านหลังแต่งเป็นกระดุม กระดุมแต่งนะพี่ๆตรงนี้เป็นกระดุมแต่งนะใช้งานไม่ได้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบอุ้ย เอ้าเขามีกระดุมอยู่ กระดุมหายไปนิดนึง อ่า นี่ ใส่ออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้เลย ใส่กับกระโปรงก็คือสวยอะ ใส่กับกางเกงก็สวยนะพี่ๆอ่า เสื้อทรงนี้ใส่กับอะไรก็สวยอะ จริงๆ ตัวต่อไปค่ะ สีขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสอง สีขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสอง อุ้ยมีน้องโบน่ารักน่ารักตรงนี้ด้วย แล้วแต่งเป็นจี้รูปหัวใจ อุ้ยน่ารักมากพี่ๆด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสอง คือผ้าแบบเบาๆแล้วใส่สบาย หนูเห็นแม่ๆแถวบ้านชอบใส่แบบนี้เลยพี่ๆ แล้วถามถามเขาหนูถามเขาแล้วเขาบอกว่าผ้าแบบเนี้ยมันใส่ดีใส่เย็น เออ เนี่ยพี่ๆมันเป็นผ้าพลิ้วๆแบบนี้เลยอะ แล้วแล้วหนูจับดูแล้วผ้าเนื้อผ้าเย็นจริงๆนะ ด้านหลังเป็นกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ ด้านหลังเป็นกระดุมหนึ่งเม็ดนะที่คออะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ ไม่มีกระดุมเป็นคอกลม ที่แขนเป็นจ้ำไหม ที่แขนไม่เป็นจ้ำที่แขนแต่งเป็นแบบ แบบนี้อ่ะเขาเรียกแขนอะไรอ่ะ เนี่ยน่ารักจังเลยแขนแบบ เหมือนบุงตะโล <laughs> น่ารักมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบนะ คอกลม ด้านหลังแต่งกระดุมหนึ่งเม็ดที่คอด้านบนนะคะ ใส่ออกมา เนี่ยพี่ๆใส่กับผ้าถุงใส่กับกระโปรง ผ้าวูเวฟแบบของหนูก็คือสวยเลยอะผ้าถุงลายไทยสวยนะ เพราะว่าเสื้อขาวแมทกับผ้าถุงนี่คือสวยมาก กระโปรงก็สวยมากจริงๆ เปลี่ยนได้ทุกลุคแหละ กางเกงยีนก็ได้ กระโปรงก็ได้ กระโปรงยีนก็สวย ผ้าถุงผ้าไทยอะไรแบบนี้ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ กระเป๋าด้านหน้าสองข้างใช้งานได้จริง ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ ผ้าแบบเบาๆ บางๆ ใส่สบายๆ พริ้วๆ แบบนี้เลยค่ะ เออ นี่ ชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักมานะ มีอย่างละหนึ่งตัว ถ้าไม่รีบก็หมดก่อน เออ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสอง กระดุมหนึ่งเมตร โอ้โห ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป สีขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ เชิ้ตกระดุมพาหน้า คือผ้าแบบเบาๆบางๆอ่ะ เสื้อล็อตนี้จริงๆพี่ๆแล้วมันใส่สบายอ่ะ มันกลางวันบ้านเรามันร้อนอยู่แล้ว เออ กลางคืนจะหนาวก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยหาเสื้อไหมพรมใส่ที่ร้านก็มีขาย เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดนะ คอกลม มีกระดุมที่คอ ใส่แบบ นี่ ใส่แบบนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะ พี่ๆเขาเน้นแบบทรงปล่อยๆ แต่ว่าเสื้อตัวนี้เขาใส่ออกมาแล้วเขาจะลงตามรูปทรงของเรา อ่า ตัวนี้ใส่ออกมาแล้วเขาจะลงตามรูปทรงของเราเลย อกได้สี่สิบแปดนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ เป็นเสื้อปาดไหล่ เสื้อปาดไหล่ใส่มาแล้วจะอยู่ประมาณนี้ อุ้ยแล้วเป็นงานปัก แล้วเป็นงานปักคือสวยมากเลยนะ พี่ๆดูดิ สวยมาก สวยจริงๆเราเนื้อผ้าคือใส่สบายเลยตัวนี้ เนื้อผ้าคือใส่สบายเลยอะ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ยขอโทษ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ เอาด้านนี้ดูด้านหน้า เอ้ย เห็นไหม ด้านหน้าอยู่ทางนี้แน่แต่งเป็นเพชรริบวับวิบวับเต็มเลยเห็นไหมพี่ๆด้านหน้า ด้านหลังเป็นสม็อกหลังนะ แล้วที่ชายเสื้อลงมาตรงนี้ แต่งเป็นพลิ้วๆบางๆ เนี่ย นึกถึงแต่ชายทะเลเลยหนูเห็นเนื้อผ้าแบบนี้หนูอยากไปมากเลย ใส่แบบให้มันปลิวตามลมไปเลยอ่ะพี่ๆเอาจริงๆนะ มันคือใส่สบายสุดๆแล้ว ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบนะ ที่แขนเขาเขาแต่งแขนเป็นแบบคล้ายๆหางปลาเขาเรียกหางปลาหรือเปล่าหนูหนูเรียกไม่ถูกแต่ว่ามันออกทรงคล้ายๆหางปลาเลยอ่ะพี่ๆแล้วก็คือสวยนะ เนื้อผ้าเขาแบบเออ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ อุ้ยแต่งดีเทลแต่งเป็นแบบเหมือนโบเนาะเขาเขามีมา นี่เขาจะอยู่ประมาณนี้นะ เขาจะเอาออกจากช่องตรงนี้ได้แล้วเราเอาเอาใส่เข้ามาน้องก็จะไขว้กันอยู่แบบนี้เลย นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ คอวีตัวนี้อกได้สี่สิบสี่เลยค่ะ โห สวยอะจับผ้าขาวทีไรก็สวยตลอดเลย ไม่อยากวางเลยเอาจริงๆนะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ โอ้โห ขาวตัดลายสีดำ ด้านหน้าด้านหลังนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ แขนสามส่วนตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะ มีกระเป๋าด้านหน้าไหม มีกระเป๋าสองข้าง แล้วก็มี ฮูดให้อ่า ชอบตัวนี้ก็แคปมาเลยนะ นี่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 เขาสวยจริงๆนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่เลยนะ ดูสิ โห ใส่ออกมาแล้วอยู่ประมาณ อู้ใส่ออกมาแล้วคือหรูมากอะตัวนี้ใส่ออกมาแล้วคือหรูไม่ไหวเลยพี่ๆ เอาจริงๆนะ เนี่ย โหเขาสวยจริงๆนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ ตัวนี้จะเป็นออกทรงเหมือนเสื้อครอปเอวลอย กระเป๋าแต่ง <laughs> กระเป๋าแต่งนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังนะ นี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้คล้ายๆผ้าซาตินเลย เพราะว่าผ้าแบบ นี่เห็นไหม มันเลื่อมเลื่อมเงาเงาอ่ะ เออ ตัวนี้เลื่อมเลื่อมเงาเงาเลยพี่ๆ เย็นสบายแน่นอนค่ะ เย็นสบายแน่นอน อกได้สี่สิบสองนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ ตัวนี้เหมือนเสื้อคลุมกันหนาว เสื้อแจ็คเก็ตอะพี่ๆ อ่ะ นี่ สวยเลย หกสิบเก้าบาท พี่ๆไม่ต้องคิดนานหรอก เนี่ย ด้านหลังแต่งแต่งเป็นลายดอกใหญ่ๆ กลางแผ่นหลังเลยค่ะ กลางแผ่นหลังเลยตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะโอ้อกได้สี่สิบหกเลยนะ เป็นแขนยาวนะ ด้านหน้าเป็นกระดุมผ่าหน้า ด้านหลังแต่งโชว์แผ่นหลัง ประมาณ เอาไม่ถึงกลางหลังหรอก อยู่ช่วง ช่วง อ่า ลงจากอันนั้นนิดนึงเนาะ เนี่ย พี่ๆ ชอบตัวนี้ก็แคปมาเลยค่ะ สี่สิบหกนะ อกได้สี่สิบหกนะ ตัวต่อไปตัวนี้อกสี่สิบหกค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหก เขาใส่ทางไหน อ๋อ เขาใส่ทางนี้ อุ้ย นางพญามากเลยใส่แบบไหนเฮ้ยน้องแต้ม นี่ใส่ออกมาแล้วจะเข้าแขนตรงนี้เนาะ โอ้ อลังการไม่ไหวเลย ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปด โอ้โห ไซส์ใหญ่หลายตัวเลย ไซส์ใหญ่มีมาหลายตัวเลยตอนนี้ อ่า คลิปนี้ ด้านหน้า ด้านหลังนี่ ด้านหลังโชว์เลยค่ะ โชว์แผ่นหลังไปให้โลกรู้โลกเห็น อ่า เน้นเซ็กซี่ด้านหลังไม่ต้องโชว์ด้านหน้านะ ตัวต่อไปค่ะ อู้ย ตัวนี้ก็ลวดลายสวยมาก เนื้อผ้าแบบเย็นๆใส่สบายๆเนาะ อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบนะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ เห็นหรือเปล่า เออ ลายประมาณนี้เลยพี่ๆ ลายเขาแบบนี้เลยค่ะ ผ้าเลื่อมๆเงาๆแบบใน กล้องเลย ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้จะเป็น เสื้อ ใส่แล้วเขาจะโชว์ไหล่ อยู่แบบนี้ นี่ ใส่แล้วเขาจะอยู่ช่วงอย่างนี้ ตรงนี้จะอยู่ที่คอเนาะ ตรงนี้จะโชว์ไหล่ อู้หรูหรามากหรูหราไม่ไหวแล้วดูไข่มุก ไข่มุกตั้งหลายเม็ดอะพี่พี่ ดูดิด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบอุ้ยอันนี้ดูลูกคุณหนูสุดๆ ลุคนี้คือดูลูกคุณหนูสุดๆไปเลยอะถ้าแต่งแบบนี้เนาะ พี่พี่ดูสิ อกได้สี่สิบนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็อกได้สี่สิบเหมือนกัน ตัวนี้คล้ายๆผ้าฝ้ายอะ เอาพี่ๆดูเนื้อผ้าใกล้ๆดิ แล้วดูแต่งเป็น เนี่ย ระบายระบาย ด้านหน้า ด้านหลังเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะ โอ้ ไซส์ใหญ่มีมาเยอะเลย ตัวรอบนี้ อ่า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแต่งเป็นกระดุมใช้งานได้จริงนะ ตรงนี้สามารถ เอ้า เขาไม่ได้ใช้งานได้นี่ เขาเป็นกระดุมแต่ง <laughs> ขออภัยค่ะ ตรงนี้เป็นกระดุมแต่งนะ เก๋ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ เป็นแขนฟูๆฟองๆ โอ้ แล้วแบบแต่งแบบหรูมากอ่ะ ดูดิ แต่งแบบหรูมากเลยอ่ะ พี่ๆดูดิ เนี่ย ใส่ไปงานใส่ไปการคือแบบจึ้ง คือแบบเลิศเลยอะ เด่นสุดในงานก็มารอบนี้ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ นี่ เชิ้ตกระดุมผ่าหน้า เนื้อผ้าคือแบบ เออ ดูดิ ด้านหน้าด้านหลังนะ แล้วแบบลื่นมือละมุนมือสุดๆไปเลยอะ ตัวต่อไป สีขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ขาวครีมตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะ งานด้านหน้าเป็นงานกระดุมผ่าหน้า ด้านหลัง จะอยู่ประมาณนี้เลย อ่า ใส่ออกมาแล้วจะอยู่ตามรูปตามทรงของเราเนาะ แล้วแขนเป็นแบบแขนพองๆทรงบอลลูนบอลลูนนะ อุ้ย แขนแบบน่ารักน่ารัก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ กระดุมแต่ง อ่า รอบนี้ไม่ผิดพลาดแน่นอน ตัวนี้เป็นกระดุมแต่งนะ ด้านหน้าเป็นคอวีด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเสื้อ โอ้ย แล้วพี่ๆ แล้วพี่ๆ แล้วพี่ๆดูอะไร เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เนี่ย งานแบรนด์นะ พี่ๆ บอกไว้ก่อนงานแบรนด์นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ เชิ้ตกระดุมผ่าหน้า ที่คอแต่ง ที่คอเขามีดีเทลการแต่งที่คอมาอยู่ เห็นหรือเปล่า นี่ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปค่ะ หูยมาซะ อ่ะ อกได้สี่สิบค่ะ คอวีตัวนี้อกได้สี่สิบนะ อุ้ยน่ารักจังเลยอะเนื้อผ้าคือนุ่มมือมากใส่แล้วไม่คันแน่นอนค่ะ เห็นแบบฟูๆแบบนี้จับแล้ว หนูลองสัมผัสดูแล้วใส่แล้วไม่คันแน่นอนนะพี่ๆตัวนี้อกได้สี่สิบนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ใส่แบบเป็นเสื้อคลุมก็ได้เนอะเพราะว่าเขาเป็นแบบบางๆ หรือจะใส่เป็นเสื้อกล้ามด้านในแบบเออเห็น เห็นด้านในก็ได้ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบนะ เป็นผ้าผิวๆบางๆใส่สบายๆอ่ะพี่ๆ ราคาตัวละหกสิบเก้าบาทไม่แพงหรอกค่ะ ซื้อไปเลยเจ็ดตัวหรือสิบตัวเพราะเสื้อขาวยังไงซื้อใหม่มือหนึ่งก็แพงแล้วหายากด้วยนะ จริงๆ เสื้อขาวมันหายากมากเลยนะพี่ๆแถวบ้านหนูก็ไม่ค่อยมีขาย ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ อุ๊ย น่ารักจัง คอแบบน่ารักน่ารักเลย ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป อุ้ยอลังการเวอร์ อลังการเวอร์ ใส่เป็นเสื้อคลุม ใส่เป็นเสื้อคลุม ใส่ sport bra ด้านในกับกางเกงขาสั้นด้านใน โอ้โห เนี่ย ใส่ออกมาแล้วคือนางพญาสุดๆอ่ะพี่ๆตัวนี้ อกได้สี่สิบนะ สวยมาก แล้วเนื้อผ้าเขาคือดีอ่ะ ดีและใหม่เทียบมือหนึ่งได้เลยตัวนี้เอา หมดหรือยังคะ ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะพี่ๆตัวนี้อกได้ห้าสิบเลยค่ะ แล้วมาแบบปีกค้างคาวแบบอลังการอลังการ เอ้ย อกได้ห้าสิบเลยนะ เอาละค่ะในคลิปวิดีโอนี้หนูมาอัปเดตเสื้อขาวแฟชั่นให้พี่ๆได้รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ